คนคือบ่มีคนดี หกคือสว่าง กับสบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุงน่ะล่ะ
อย่าเพิ่งเอ้ย
มาในสีแดงคือกันเลยพี่นะ เมื่อนี้
สบายดี
เฮาสิ พาลงไปหลอกหวยเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี้ ฝนตกแห้งจนหนาเพิ่นผ่าลูเมื่อคืนนี้นะ เอาก็เลย
วันได้บนถ่ายอยู่
โทรศัพท์แบตเบิดพี่น้องเลย ก็เลยยืมโทรศัพท์บ่าวไว้นี่เลยเนาะ
มาค่ะ
สิพาไปหาเฮ็ดนำกันนะ
นี่แม่
หึ
ยางดำๆในถุง
นี่ค่ะ
นี่ถุงของเรา
บ่โอ้ ไม่ให้มันอย่างขนาดเนาะ เผื่อว่าตักแตนมันสิโดดลงขนาดเนาะ
เพราะว่าเจ้าแกนมันหมักอยู่ข้างหน้านะ
อืมแม่น
มันอย่างสีเขียวเด็ก
อืม เฮาก็สิพาลงไปเนาะพี่น้อง
เจ้าแกนหางมัน
เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งแห้งนะ
หัว เจ้าแกนหางมันหัวแหลมนะ
ถึงฝ่ารูเลยแหละ เฮาโต่งน้ำก็เต็มอ่างเฮาเนาะพี่น้องแล้วก็ คู่แข้งแองเข้ามาเฮาเต็มปั๊บทุกอย่างเลยเมื่อคืนนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาอย่างลงไปโอ้มีเขียดโดดเนาะ สิลงไปถงกับน้องหวีเนาะ
อุ้ยน้ำยัง น้ำฝนยังขึ้น
ยังคือมีมันจะต้องห้ามเมานี่แหละ คนจะทำหัวเฮานี่แหละ
ไม่อยากนะ
เฮาสิ
มันเปียกโดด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 
พาลงไปนำหวยเบิ่งน้ำหวยดูน้ำลายปอไปแวะแวะไปตรงหน้าเฮาไปปะ
แล้ว
อันนี้
มาเร็วเลยไปเบิ่งใครทำรถเนาะ
อืม
มันคิดมันกันโดน
อันนี้นาเถาเตียงเนาะพี่น้อง นาเขาไม่เถาเตียงของเถากี้เพิ่นก็สิออกมาดำเลยเพิ่นลกกาเลย อยู่บ้านนะเพิ่นมีกาเรืออยู่บ้านเพิ่นก็ลกกาแล้วก็สิ ออกมาดำแล้วเนาะ อันนี้หน้าเฮาเนาะโอ้ย น้ำไห้นี่เต็มปอลอ นี่ล่ะ น้ำไห้นี่น่ะละเต็มปอลออยู่ และบาทนี้ น้ำไห้นี่คือบ่มีนะลูก
ไม่เคย
ไปส่องมึงดูมันหัวบ่
นอนห่มมะขาม
น้ำหงค้าไม่หัวบ่คือบ่มีนะ มันก็สิไปกวดแถวนี่มึงเนี่ยพี่น้อง น้ำนาเถากี้ หล่นอาอาเนาะ นี่สิพาเขามา แหว่เบิ่งให้ก็ขาวมาน้ำหัวบ่ อย่าพาเด้อแม่ไปเบิ่งก่อน น้ำหัวในใช้มันคือบ่อยู่ คือบ่เห็นเนาะ บ่เห็นบอลมันหัว แต่น้ำมันบ่ลายเนาะพี่น้อง ปลาไทยนี่พัดลาย เต็มเลย อืม บ้านนี้เขาเขาก็สีงามในบ้านนี้นะ หลังจากเขาดำหน้าแล้วหญ้าบ่ทันเกิดเนาะ หน้าหญ้ายังบ่ขึ้นแล้วก็น้ำค่ะ มาแบบเต็มไห่เต็มคันแบบนี้นะ ปะละ อุ้ยไข่เขียด มันบ่ทันเป็นละหวกลูก ไข่เขียดตีแอกปะ เขียนโม่กับกบห้องสนั้นพันพื้น
น้ำมันน้ำกองคุณคุณ
นี่ได้น้ำหัวเห็นเลยได้นี่หัวลงมาลิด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  น้อยๆหัวน้อยๆปะ ปะหาเลาะเบิ่งเลาะเบิ่งว่า แถว หน้าเฮานี่ อืมไข่เขียดลายดีเลย เต็มไห่เต็มคันทุกไห่ทุกคันเลยเนาะ น้ำกะ
โอ้ย
เข้าเถากี้กับบ่ยาก บ่ยากสูบน้ำแล้ว
ฟูงเลยเนี่ย
อืม เขาเฮาสิงามได้บัดนี้นะ เนาะล่ะ
มันลงเลยอุ้ยเสียหาย
อืม คิดใหญ่โดนน้ำบ่
โดย
เอาเอาเอาพลาด โหท้าวลักกี้โอ้ยท้าวลักกี้ อย่าพาเข้าเลยลูก ฝนตกแบบนี้นะน้ำก็หลายเนาะพี่น้องมันสิบ่มีกบโดดจุ้ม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 ให้ลักกี้ไล่เนาะ ก็โชคดีไป เขาเฮากะ สิบ่ได้อันนั้นเนาะ สิบ่ได้ถือลักกี้เหยียบลาย หึ เขียนนะลูกต้นจุ้มจิ้มจุ้มจิ้ม โอ้ยพี่น้องเอ้ยผิดด้าน ผิดด้านว่าสิถ่ายรูปด้านกลับมาหาเจ้าของ ถ่ายรูปน้องหวีก่อน อ่ะถ่ายรูปน้องหวี อ้ามีความสุขน้องหวีว่ะ มีความสุขมาล่ะ แต่แม่ว่าคึมๆเป็นคือฝนสิตกห้ามมาแท้ ยังใส่พี่น้องเบิ่งเทิงฟ้า คึมซ้ำได้ หลังจากที่ว่าล่อคอยพายุมากอะ ตั้งเฮิงตั้งดนเนาะ ตอนนี้พายุก็มาแล้ว หมุนรอบรอบทิศเลย รู้สึกว่าสิ คึมเบิดเลย คึมเบิดเลยเนาะ น้ำก็เต็มไห่เต็มคัน อ๋อเขียดกบเตือนโตนจุ้มจิ้มจุ้มจิ้มนะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ตกประมาณ เช้าสองโมงเมื่อคืนนี่เนาะ เพราะว่าเฮาไปย่างตะกะแตนเนาะ ตอนสีค่ำๆแน่ตอนหัวค่ำๆแน่นั่นก็เหลื่อมนิดๆเฮาก็ บ่ได้เปิดเน็ตบ่ได้เปิดหยังเลยเนาะเฮาปิดแต่บ้านเฮาก็ไปย่างตะกะแตน ไปย่างตะกะแตนก็ประมาณเช้าเช้าเอ็ดมื้อนี้บ่หรือเท่าใดหรือเช้าสองก็บ่จื้อคักเนาะ คือพามคือพามมาแล้วบัดตกอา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 ตกเบิดคืนซ้ำว่ะ จนอยากแจ้งเนาะ น้ำก็เลยหลาย หึ พี่ละเฮาลงทางกกขาม พี่ ข้าวเฮาก็สีงามอันนี้พี่น้องเอ้ยฝนตกมาข้าวมันก็สิบิดกันขึ้นเนาะ มื้อนั้นแม่ใหญ่เพิ่นก็ออกมา มาเลาะหน้ามื้อเพิ่นอยากกินแกงละห่วงนั่นแหละเนาะ เพิ่นว่าโอ้ยข้าวเฮาเสียแต่บ่มีน้ำ ถ้ามีน้ำนี่ งามแฮงเพิ่นน่ะมันสิบิดกันขึ้นบ้านนี้ข้าวเฮาก็สิบิดกันขึ้นเลยแหละเพราะว่ามันติดเลยเด้มันก็สิงามเนาะ อืม มีไห้น้ำคู่ไห้คู่คันเลยพี่ลี่หลาเกี่ยวไปข้างนี้ดูลูก พาพี่น้องไปเบิ่งข้างนี้ พาพี่น้องเบิ่งข้างในใหม่ปะทองเลย
หาเก็บแล้วนะ
อืม อันนี้ข้างหน้าใหม่ของพ่อทองเนาะพี่น้อง หญ้ากะป่งแล้วเนาะ อืม หญ้าป่งแล้วข้างหน้าใหม่กะ นี่เนาะตัวน้องวิยืนอยู่นี่ ฮะกบกบกบโดด ตัวน้องวิยืนนี่แม่นข้างหน้าใหม่ ข้างหน้าใหม่เบิดนั่นแหละเนาะมันป่งหญ้าเลย พอทางทางลุ่มนี่พอท้องป้าน ทางเทิงยังเป็นบ่าวไว้ป้านเนาะ บ่าวไว้ป้านนี่พูนแคมตะกะ เขาของเฮา กำลังเลยพี่น้องเอ้ยเริ่มงามนี่สิถ่ายแม่ป้องเบิ่งใกล้ๆเนาะ แม่ป้องก็อยากเห็นเขาเฮาว่างามหรือบ่นี่เด้นี่ กำลังกำลังแตกกอเนาะ กำลัง แตกกอแล้วฝนมาแบบนี้นะสีงามแห้ง อืม ถ่ายรูปส่งไว้แม่ป้องก่อนพี่น้อง กบเขียดห้องสู้สวดนี่นะกบกะห้องได้เพิ่นไข่ได้กบกะ เขียดกะห้องแซวแซวอยู่นะ
ไม่ถ่ายยัง
หึ
ไม่ถ่ายยัง
พาพี่น้องเบิ่งเขาอมงามนี่แล้ว แม่ป้องเพิ่นก็อยากเห็นว่าเขางามสุดใดอันนี้ เป็นเขาหน้าโคกเนาะ เป็นเขาหน้าโคกส่วนหน้าบ้านนี้ ยังเนาะยังบ่ ยังบ่ได้เห็นเพราะว่าหน้าบ้านนี่ต้องขามหวยตอนนี้น้ำหวยมาก
ก็เลย
ได้ยินเสียงน้ำโตนหึนหึนหึนเลยเนาะ
ก็เลยขับมาเลย
อืม
เจ็บเยอะ
อืม คลิปนี้เราก็สิพาเลาะเบิ่งเขาก่อนพี่น้องเอ้ยวางนี่งามได้วางนี่นะ เพอวางนี่แตกก้อแล้ววางนี่มีน้ำเด้ มีน้ำที่ว่ากบโดดจ้ำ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 วางเข้ามาสุดก่อนนะ วางนี่นะมันละแตกกอ บาดบอนได้ที่บ่มีน้ำก็แตกเอาตามหลังเนาะ เบิ่งไห้นี่ดู ไห้นี่ก็มีน้ำแล้ว ละหวกบ่ตายเลยเด้อแม่ปอง แม่ปองอันโทรมาเมื่อวานนี่เนาะโอ้ผักขะแยงกระปุ่งหลายๆนางมึงให้เสียพี่เบิ่งผักขะแยงหน่อยอ้าผักขะแยงหน่อยหอมๆเบิ่งเบิ่ง
อ้าว
อันยังไปก่อนดู เออเออ เบิ่งเบิ่งผักขะแยงหน่อยหอมๆดู
หอม
หอมปะ
เลย
ไม่ใช่นี่นี่ผักขะแยงหน่อยหอมๆบิดให้พี่น้องดมให้พี่น้องเบิ่งดู
นี่
อืม
หอม
ใช้ดมดม
หอม
ฮะ หอมแบบนี้เอาไปเห็ดหยัง
เอาไปกินมาม่า
โอ้ เนาะอัน แม่ป้องก็เป็นห่วงว่ะโอ้ยละหวกหน้าเฮาตายไปแล้วเพิ่นน่ะ ละหวกหน้าเฮาก็สิตายไปแล้วผู้พักขะแยงปุ่งลายอีหลีกำปั้มเนี่ย หมอตายเลยเด้อแม่ป้องละหวกหน้าเฮาบัดนี้
บลากีเหตุกะฮะ
ระวังตกน้ำนะ หมอตายแล้วเนาะละหวกกะ ป่งอึกอัน <laughs> น้ำตกมาเลยนี่ก็ดีใจสุดๆเนาะ ก็ว่ากับแม่ปองว่าโอ้ยละหวกกบนั่นบ่ตายง่ายมันอันนั้นมันตัดหางไปนำแล้วแต่โตสิตายแม่นละหวกเขียนเพราะว่า ละหวกเขียดหลายหลายเนาะ ลักกี้ก็ส้มขาวงามบ่ลักกี้ ลักกี้โอ้ย มาว่านี่ว่าสิไปโดดขุบเขียดอยู่กลางตรงหน้าบ่ได้แล้ว เพราะว่า น้ำลาย พอลักกี้เพิ่นสิลงมาถูกมือกับแม่เพิ่นมาไล่ขุบเขียนในทงหน้านี่พี่น้อง ไล่ขุบเขียดขุบกบตายกองเนี่ย ป่านนี้เพิ่นมากอะ ไล่ขุบบ่ได้เลยเนาะน้ำลาย เขาเฮาก็เขียวงามแต่เนาะ หน้าบ้านนี้ต้องถามบ่าวไว้เนาะพี่น้อง บ่าวไว้ละเมื่อเบิ่งเนาะ เฮาบ่ได้เมื่อ สังเกตเบิ่งหน้าพี่น้องหน้าหน้าเนาะ บ่ได้มีน้ำมันสิขาวสิงามขึ้นเนาะ บ่ได้ที่ว่าน้ำมาตามหลังก็ยังขี้ลายอยู่เนาะ ปลอดปลาแหลดเนาะ เป็นนั่นได้พี่น้องผ้าเลาะเบิ่งเลาะส้มเนาะ ผ้าเลาะเบิ่งเลาะส้มอัน ขาวในหน้าแล้วก็มีน้ำเต็มเมื่อคืนนี่ทั้งพารู้นะ สำหรับคลิปนี้เขาสิจบลงก่อนเนาะน้องวีเนาะ สิขอลาพี่น้องลงไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็รอติดตามส้มถ้าว่าเฮาไปหาเฮ็ดได้เฮ็ดเฮาสิถ่ายให้เบิ่งถ้าบ่ได้ก็บ่ฮู้คือกันบ่รับประกันเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลาลงก่อนสบายดี
สบายดีบ๊ายบาย